เอาละบาดนี้เอาละบาดนี้ลือสนั่นว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีหวานใจแล้วผู้เจ้าค่ะ เหตุคือบ่าวโทษจักหน่อยก่อนนะคะอุ้ยข่าวลือเพิ่นเว้ากันเขาจะคุยกันผู้เจ้าค่ะเอ้ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีหวานใจผู้ใหม่แล้วเออ สวยน่ารัก ผู้น้อยๆว่าสั่นว่าผู้เจ้าค่ะแม่นความจริงบ่ผู้เจ้าคิดว่านะคะ <laughs> น่าเขาเจ้าเมามอยกันอยู่ในไลฟ์สดเด้ออือหมู่เจ้านะอยากฟังบ่เขาเจ้าเว้าจังใดเอาไปฟังกันลองเบิ่งหมู่เจ้าค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีมีหวานใจคนใหม่แล้วนะเมื่อคืนเจอเปล่า
เอาแล้ว
ใครอ่ะ
เขามีหวานใจคนใหม่แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีแฟนใหม่แล้วนะ
เหรอ
เอาดีๆ
เห็นเปล่า
ใคร
เข้าไปปะ
เขาไป
เอา
เมื่อวานเนี้ยหวานใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ่ะสวยขาวตัวเล็ก
น้องอาจจะเห็นแต่น้องไม่รู้
น้องไม่รู้น้องไม่รู้
เออ
เป็นจังไดอยู่เจ้าค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นความจริงหรือบ่เป็นความจริงก็ให้เอาไปพิจารณาดูเด้อเจ้าค่ะอาจจะคุยกันเล่นๆ